มาแต่ตากข้าว
เออตักเขา
มาแต่ตาก
ตากเข้า
เออนี่
ข้าวเนาะ
ตักข้าวก็ง่าย
ยังมาทันต่ำเลย
โอ้เมื่อเมื่อตากแล้วละตำอยู่นี่บ่
ห้วยเนาะ
อืมต่ำเลยเลย
โอ้นี่คกคกตำข้าวนี่เห็นบ่
ตากก็มีแล้วเนี่ย
โอ้คกตำข้าวแบบดั้งเดิมนี่
โอ้เป็นพวกไม้
<laughs> แม่นคกใหม่ผู้สาวมาแต่ตากข้าวทุกคน
ให้เขาแบกช่วยบ่
อ่าจะหวาดเสียวทุกคนทางนี้มีปลาสาหมดคืนนี้มาเฮาตลอดเลยเหรอวะ
กลางคืน
มาเฮาตลอดเลยกลางคืนสอง
เออกลางคืนนี่
ทางทางไหนส่วนลายมาเฮานะมันเฮาทางไหน
วันนี่เออ นี่แถวบ้านนี่เลย
แถวบ้านนี้
แถวบ้านนี่
โอ้
เอ้ย
ไงตับลงลงลง
ฮะ
ไงยอปลงมาเลยป
เออ
อะไรนะ
กลางคืนนี้มีคนมาตบพาเฮือนนี่เฮ้ย
ปลงใช้บัตรเดิมไปเลย
คุณลุก
คนลุกเด้
อืม
เออแต่กี้นี่เขาเคยเห็นเสืออยู่อยู่ในหมู่บ้านนี่กลาง
อันหมด
เดินเลยมันเข้ามาในหมู่บ้านนี่บ่
คืนกลางคืน
โด
เดินเลย
อืมอ่ะกลับทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนบอกคุยยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนที่ได้ขับสู้ซองของคุยคนมาเกาะเนาะวันนี้บอกคุยสิเข้าไปหมู่บ้านลึกลับทุกคนจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่หมู่บ้านลึกลับแล้วก็จะมีเฮือนห้างแน่อยู่ในหมู่บ้านลึกลับแล้วก็มีเฮือนที่มีคนอยู่เนาะเอาจังได้กับพาพี่น้องติดตามไปนำกันเด้ออ่าไปเลยเส้นทางเห็นบ่อ่าตอนนี้จะเป็นน้ำตกของห้วยปะเนียอ่าน้ำตกห้วยปะเนียอ่าอยู่ในสถานที่นี้ถ้าว่าคนที่บ่เคยมาเมืองสมวยเลยอ่า <coughs> บ่ฮู้ว่าสิมีหมู่บ้านอยู่ในอ่าสถานที่แห่งนี้ทุกคนแต่ก็บ่คุยสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่หมู่บ้านเขาเจ้าอ่าหรือว่าทิวทัศน์ธรรมศาสตร์อยู่ในหมู่บ้านเขาเจ้านี่เราต้องข้ามห้วยเกิบกับบ่ปลดเลยไปเลย <laughs> เฮาบ่ปลดเกิบเลยเออโอ้มื่นมื่นมื่นทุกคน
ดีด้วย
นี่โอ้ตากเข้าเลยอยู่หันเห็นว่าผู้สาวตากเข้าโอ้ย <laughs> ไปนี่เราต้องระวังคักแน่ทุกคนเลยเพราะว่ายามเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่มันจะมีอ่าตัวนี้ออกมามันจะมืดทุกคนอ่าคันว่าไปยามเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามนี่บ่เป็นหยังตามสบายสิไปเลยแต่ว่ายามเดือนนี้นี่เราไปยากทุกคนมืดนะแต่ก็มีอ่าได้เจอน้องสาวเฮา <laughs> อ่าเราตากข้าวอยู่นี่โอ้ถอดเกิบนะอย่างใดเห็นว่าตากข้าวเข้าข้ามเชยเข้าข้ามมาได้ <laughs> อันนี้จะเป็นน้ำตกของห้วยบ้านเนี่ยเราปลดเกิบ โอเค นี่ ทีมงานเฮาไปนี่ต้องระวังคักแน่ได้
ตามไปนี้เลยคือจะบ่มี
อันนี้คือเส้นทางเข้าบ้านเขาเจ้า
ไปยังของกินหรอกเนาะ
อ่าข้ามห้วยปะนี้แหละต้อง เข้าไปอีกหน่อยนึงนี่เห็นว่าคนชาวบ้านเขาเจ้า มาตากเข้าอยู่น้ำห้วยนี้เออเพราะว่าอยู่นี้มันตากสบายทุกคน
อันนี้เป็นเส้นทางที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนะทุกคน
อ่าอยู่นี้มีปราสาทได้อยู่นี่เลยเออเออปราสาทแล้วนี่
ภาษาบ่ ไม่บอกว่า
เส้นทางเข้าบ้านนี่ก็จะหวาดเสียวทุกคนทางนี้มีปราสาทหมดทางนี้ ปราสาทของคนหมู่บ้านนี่แหละเออเมื่อเขา อ่าเสียชีวิตแล้วจะ มาทางนี้ โอ้ย
โอ้ยบ่ยากนะ เอาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะ
นี่
ไกลบ่
เป็นทางเข้าบ้าน
ไกลบ่บ่
ยังอีกหน่อยนึง
ยากอีกหน่อยนึงเนาะ
บ่ไกล
อืม โอ้โหลึกลับอีหลีอันนี้นะ
ทางเข้าบ้านให้เจ้านี่
บ่เคยมาเด้อนี่ก็เป็นครั้งแรก
เอา ทีนี้ถือว่าพวกเขาเดินทางกับหอดหมู่บ้านเขาเจ้าแหละทุกคน
ทีมงานเนาะ
อ่านี่
ให้เจ้าเจ้าบ้านไปก่อนเนาะ เจ้าบ้านเนี่ยหน้าตา
<laughs> ไป
เป็นพยาน
<laughs> นี่ ทางนี้จะเป็นเฮือนห่างเบิดอยู่นี่เนาะ
นี่ก็คือมาฮอดหมู่บ้านชนบทหรือว่าหมู่บ้านห่างที่บอกคุยพาเฮามาในมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ
อืม นี่
และ
จิเขาเวียนหมด
ใครที่อยากเบิ่งหมู่บ้านห่าง
ไป
ขึ้นเลยบ่
ฮะ
เดี๋ยวบ่คุยสิ
ขึ้นเลยบ่
บ่ขึ้น
ทุกคนไปเบิ่งเนาะแต่ว่าบ่คุยสิอ่าให้เป็น
ไป
อี พี เนาะ
นี่ ตอนนี้จะเป็นเฮือนห่างหมดทุกคนเบาคุยกันยังบ่แน่ใจว่า อ่าเพราะสาเหตุยังจึงเป็นเฮือนห่างแบบนี้อ่า
ไปทางบ่เนี่ย
นี่เฮือนห่าง
มีคนอยู่บ่
บ่มี
บ่ถ่ายข้างในบ่
ใช่ อยู่นี่แหละเห็นบ่
อันนี้ น่าจะเป็นคนครัวนะทุกคนเนาะ ที่กระเจ้าบ่อยู่แล้วเนาะ
เฮ้ย บ่แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอยู่แต่ว่าบ่มีคนอาศัยแล้วเดี๋ยวนี้เป็นเฮือนห่างนะก็จะเป็นเฮือนห่างหมดทุกคน ไป
เอ้าอันนี้บ่มีคนอยู่บ่นี่นะ
แม่น
ก็ว่าเฮือนยังงามๆอยู่เนาะ
อืม
โอ้ทุกคนเลย
ตอนนี้ก็ คนชาวบ้านเจ้าย้ายไปอยู่แคมทางหมดทุกคน
บ่ได้นะ
ก็เฮือนตัวนี้นี่มีคนอาศัยอยู่เนาะอ่าเฮือนหลังนี้นี่
ตอนนี้คือการ
แต่ว่าเฮือนหลังนี้จะเป็น
เป็นข้างนอก
เฮือนที่ห่างเพราะว่าคนเจ้าของเฮือนนี่ ย้ายไปอยู่แคมทางอ่าแล้วก็ปะคันว่า
เจ้าจะ
เขาเจ้ามากนี่ผิดหีดทุกคน
มองบ่ได้สามารถ
อ่าหลังนี้นี่มีคนอาศัยอยู่
อันนี้ก็คือ สำหรับบ่ป่วยแล้ว
แต่ว่าคนชาวบ้านเขาเจ้ายังบ่ทันได้มาแต่ให้แต่ชวน
เคย อ่าบ่เคย
โอ
แปลก้
อ่า
แปลกหูแปลกตาแปลกที่สุด
มียังเด้มีคนอยู่เนาะ
ในเฮือนหลังนี้เนาะสำหรับ
อ่าอ่า
หลัง
บ่ป่วยนี่ก็คือมีคนอยู่คน
อย่างนี้ ข้างนั้นก็เฮือนห่างหมดข้างนั้น
เดินทางนี่เนาะ
เออเฮือนห่าง
คนใหญ่เนาะ
<coughs> เขาย้าย
เป็นหลังใหญ่นี่ก็ยังอยู่ติ
เออเฮือนตัวนี้ยังเฮือนตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวบ่มีคนอยู่บัดนี้นะ
บ่อันนี้มี
มีเนาะ
อืมเฮือนหลังนั้นบ่มี เห็นบ่เฮือนหลังน้อยฮะ
ไม่ใช่จะว่ามีอีกอยู่ลุ่มอีกบ่
อ่า บ่มีบ่มีหมดหมดซำนี้เลย
อ่ะอยู่ลุ่มหลังสีแดงๆกันเลย
แปลกมากนะ
สีแดงๆหั่นบ่เออก็มีเฮือนหลังนั้น
อืม
อยู่นี่บอนเขาเจ้าตีมีดตีผา บอนเขาเจ้าตีมีดตีพานี่เห็นบ่
แต่เก้าเนาะ
นี่ อันนี้จะเป็น เขาเจ้าตีมีดตีพาอยู่นี่
ลูกปืนใหญ่เนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ที่เขา ตั้งไว้แล้วก็ป้อนลูกแล้วก็มันตึมขึ้นเนาะ
ตุ้มตุ้มเออ
ฉะนั้นแหละนี่นะโอ้เก่งเนาะคนลาวเนาะ เก่งและเขาเอามาให้
ความรู้เฮานะ
แนวตีเหล็กได้เฉย
อ่า
ลูกปืนได้เนาะ
แม่น
ลูกปืนใหญ่เด้
ลูกปืนใหญ่ได้ทุกคนเขาจะเอาเอามาเฮ็ดเป็นอ่า
อืม อ่า
อันนั้นก็แม่น
บ่อนตี
บอนตี
แล้วนะ
มีดตีพาเนาะ
มีดตีพาแม่น
อืมอันนี้คือเก่งหลายระเบิดบ่แตกเซย
เก่งได้บ่ธรรมดาเลย นี่ของอเมริกาได้นี่เด็กกาได้นี่
<laughs> มีมีจากหลังคาก็เฮือนที่แบบเฮือนห้างนะเขาบ่ได้อยู่
เงินห่างบ่ ประมาณ สี่สี่หลังคาครับ
สี่หลังคาเนาะ
อืมครับเฮือนเท่านั้น
ค่อยค่อยค่อยงงเขาเฮ็ดอันนี้
หนึ่งสองสามสี่สี่หลังคาทุกคน
เวลาเขายิงไปสมมุติว่าบ่ถึกเลยจ้ะ
เอาบ่แม่นคนสงครามเนาะ
อันว่าเป็นลูกบ่มนี่ ยิงไปนี่มันแตกนี่มีโอกาสถึกกันบ่
แปลกแปลก
เออแม่น
อันนี้ยิงไปคือบ่บ่ได้แตกเลยนี่นะ
มากทุกคนสำหรับเราโตเนาะ
เออ
แม่นบ่คือลูกปืนทั่วไปเลยนี่บ่ถึกแล้วแล้วเลยนี่
แม่น แม่น
ยิงรถถังยิงมันยังเนาะอันนี้เนาะแม่นบ่
อืม
จะเลาะนี่คืออันนี้ยังยังมีคนอยู่อยู่เลย
ลูกปืนใหญ่ แม่นลูกบ่มคันลูกบ่มมันแตก
เออ ลูกปืนเนาะนี่เนาะ
ลูกปืน
เออสบายดีสบายดีอ้าย
อืม
อืมบันชวน <laughs> แต่ว่าและปอไปใด
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ถาม
และ รูป ยังจากหลังนะ
อ่า
เออยังจักลังแถใส่จากครอบครัว
หลาย รวมอยู่นี่มันหกหกกระปูอยู่ประมาณ
หกครอบครัว
มีดินติดติดกับทางเนาะ
หก โดยมี
อืม
มีแต่
ถ้ามีก็คือยังง่ายอยู่บ่
มีบ่
แม่นถ้ามีถ้าหากถ้าหากว่ามีดินนะทางนอกนะก็สิง่ายอยู่บ่
อันมีก็ง่ายแล้วบ่มี
ง่ายเนาะ
บ่มีดิน
อืมเวลา
อืม
อ่าช่วงฝนตกอิหยังก็สิลำบากออกไปนอกก็บ่ได้เนาะ
เออลำบากเด้ บ่ได้เอ๊ะยางบ่ได้
บ่ได้
ท่วมเด้ทุกคนถ้า
เออ
ยามเดือนเก้าเดือนเดือนสิบนี่บ่ได้
ฤดูฝนเนาะ โอ้เดือนเก้าเดือนสิบก็ต้องได้
อืม
ปลูกบ่ได้
มีข้าวมาสต็อกไว้
ท่านมีครัวก็ได้
เออ
อืม
มันบ่มีครัว มียางบ่ได้
เฮ็ดเฮ็ดให้เท่าไรเฮ็ดให้
เด้
ข้ามห้วยไป
บ่ไปทางนี้นะมันมี
เด้ทางนี้
แถวนี้เนาะ
ทางเออ
ทางออกไปสองบ้านอาโมดอาโมด
เออ ก็คือเขตเขาหากินหรือว่าเฮ็ดให้ก็คือระวังกลางน้ำห้วยกับน้ำเซเนาะ
แม่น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 เออเออ
แถวกลางนี่แหละเนาะออกไปใช้บ่ได้ครับว่าเวลาน้ำ
แม่น
อืม
แห้งเออ
อืม
อู้แม่นความเนี่ยทุกคนเลย
ทางนี้ก็น้ำเซเนาะ
เนาะ
ฟังฟัง
ทางนี้เนาะ
ทั้งนี้นะ
โอ้น้ำเซ่เลยนะ
เออ
น้ำห้วย
โน่ห้วยปะเนี่ยนะ
ฟังนี้
อยู่ทางนี้นะน้ำเซเนาะ
น้ำเซเซโปน
และหมู่บ้านนี่ก็คือแบบ
อยู่ทางอยู่ทางกลาง
อยู่
เนาะ
อยู่เออแม่นแม่น
ทางกลางเป็นเกาะเนาะเกาะ
แม่นๆ
แม่น
ของหมู่บ้าน
ตัวนี้มัน
<laughs>
ห้วย
เอิ้นเอิ้นห้วยเลย
หมู่บ้านลึกลับ
อา
ห้วยปะเนี่ยภาษา
ห้วยปะเนี่ยเนาะ
ห้วยปะเนี่ย
อืมๆๆ
ตัวนี้ห้วยเซโปนั่นนี่
โอ้
จนหอดได้เซโปนะ
ก็คือหมู่บ้านนี่อยู่ใน ในเกาะเนาะทุกคนเกาะอเมซอน <laughs> ตลกไปแล้วอยู่ในอ่า
<laughs>
ในเกาะเนาะทุกคนเพราะว่าทั้งทั้งข้างๆนั้นมีแต่น้ำเซแล้วก็น้ำห้วยเนาะก็คือเวลาช่วงฝนตกไปจะ
หมู่บ้านนี้ถ้าว่ายามเดือน เดือนหนึ่งเดือนสองหรือว่าเดือนสิบสองนี่รถยังเข้าไปได้ทุกคนถ้าว่ายามเดือนสิบหรือว่าเดือนเก้านี่
ข้าวบ่อดเนาะ คันมีเงินก็ไปไปใช้บ่ได้แล้วน้ำมันขึ้นเนาะน้ำมันใหญ่เนาะ
รถเข้าบ่ได้เพราะว่าน้ำห้วยขึ้นเพราะว่ายามเดือนสิบเดือนเก้านี่ฝนตกหลายทุกคน
ก็คือในหมู่บ้านเพิ่นนี่ไปใช้บ่ได้เนาะ
อ่า เวลาน้ำท่วมนี่ฮอดอ่าใกล้ต้นมะขามหั้น
เข้ามา เข้ามาไม่เฮือนเลยบ่
อืม
อืม
ฮอดนั่นเลย
เออบ่แม่นฤดูฝนนี่ยามน้ำสิขึ้นสูงเลยบ่
อ่าน้ำ เพราะว่าน้ำห้วยกับน้ำเซโปนเด้
มีเงิน
แม่นมาผสมใส่กันเนาะ
อืมๆแม่น
มีเงิน
เคยอยู่บ่ที่แบบมันท่วมเบิดเลยนี่
เมื่อบ่มีเงินนี่
ท่วมแบบมาฮอดมาฮอดเฮือนนี่ก็มีอยู่บ่
แย่ได้สิให้
บ่ฮู้คือกันบ่บ่แน่ใจ
มียัง กินเนี่ย
บ่อ้าย มาถามเนี่ยแบบเคยอยู่บ่ปีใดปีหนึ่งที่แบบมันท่วมมาฮอดเฮือนนี่มีอยู่บ่
เวเวยะดะ ดะท่วมเกดิแวลน้องเวมาเลย
cái đinh kể kể đinh kể về mình
โอ้ฮอดแต่ ค่านั้นเนาะ
อ๋อ
ờ này này
ฮอดครั้งนั้น
hot tuần này
อืม
đấyต้นเขาที่จับเรา
เอ อทุกคน
มาเลย
ฮอดแต่ค่านั้นเนาะ
มันยากมัน
นอนตรงนี้
แต่บ่ฮอดนี่ดอกเนาะ
ยากบ่อนเวลา
อืม
ฤดูฝนแล้วมันไปไสบ่ได้นั่นแหละยาก
แม่นๆๆ
แม่
ได้ไปนะ
ลำบากที่สุดเนาะ
เคยเคยลอยไปบ่เวลาอยากไปเซเว่น
โอ้ยไผสิไปลอยได้
<laughs>
อดเลยเนาะ
เออก็อดแหละ
เอาก็ฮอดเลยเนาะ
อดแล้วบ่มี
เออ
โอ้
สมมุติว่าข้าวหมดก็ต้องอด
อืม อดนะ
อืม
หากินยังบ่ได้เด้
บ่ได้
เออบ่ได้เพราะว่าฝั่งนั้น
บ่
ปะ
จะเป็นเซโปนเด้
มีคนขาย
เออปลาก็บ่
เออแต่
แล้ว
ได้ยากแล้วปลา
ฝั่งนี้จะเป็นห้วยอีก
บ่
อ่า
อ่า
สายไฟนี่ไฟฟ้าบ่หรือว่าแสงโซลาร์เซลล์นี่
นี่บ่ตายอยู่นี่
แสงแสงโซลาร์เซลล์
บ่ใส่
มีมีไฟฟ้าบ่
หมดง่าย
มีฟ้าเนาะ
ดีนะใส่ซาเครื่องนางมาจานโยนไป
เออมีมี มีอยู่อ่าไฟฟ้า
อันตะวัน
อือๆๆ
โอ้แสดงว่ามีไฟฟ้าอยู่ทุกคนเนาะ
สบาย อืม
อือๆ
ก็ยังดีได้ที่มีไฟฟ้าเนาะ
บอกว่านายโยเจ้ปันนายโยเอ้ย
คันว่าบ่มีไฟฟ้านี่ก็คือลำบากที่สุด
อือๆ
ห้องพระไม่ใช่มันต่อที่คอยอยู่ที่นั่นแหละ
เลยทุกคน การใช้ชีวิตในเขตหมู่บ้านนี่ก็คือ
อืมอือๆๆ
เพราะ
แต่กล้วยแต่กล้วยอัตนอก็อันเชนะ
ทางข้างกับบอนเออทางข้างก็ห้วย
เว้ย
มา มาครอบครัวนี่
ทาง
บ่บ่คือนะ
ข้างก็
ประมาณหกครอบครัวแม่นบ่
เข้าเบิ
คือหก
อาศัยอยู่นี่
ดในยามฤดูฝน
หก
แล้วคนนี่ประมาณจักคนอยู่ในหมู่บ้านนี่รวมทั้งหมด
นี่ เพิ่นว่า อยู่บ่ได้อด
บ่
อดอย่างเดียวเลยเออ
หนักหนัก
ลำบากเนาะเขตนี้เนาะ
นั่งร่วมเรื่องมาอยู่
เนี่ยเอ่อประมาณรวมรวมรวมประมาณ
ประมาณบ่
อืม
อืม
ว่า
ได้ประมาณประมาณสิบคนบ่หรือว่า
อ่าเวลา
ยี่สิบปลายคน
แห้งๆ เอาเนาะ
สามสิบ
สามสิบคน
เฮ้ย
เออกับกับเด็กน้อยบ่
กับเด็กน้อยเลย
ในหมู่บ้านนี่มี
เออ
สามสิบคน
โดย
ถือว่าหลายเด้อเนาะ
<laughs>
กับเด็กน้อยเลย
เออๆเพราะว่ามีแต่หก
แม่น
อืมอืม
ครอบครัว
ๆหกครอบครัวสามสิบคน
เออสามสิบคน
ครอบครัวละห้าคนก็ถือ
เนาะ
เออ
ก็คือในเขตชนบทน่ะแต่ละครอบครัวน่ะบ่ต่ำกว่าห้าคนเนาะ
แม่บอกอะไรไม่ติค่อย ปู บอกให้ในตะเกีย
อืมๆๆ
บอกเงินที่
อืม
ปู ปูคอยมานักโตโต
ครอบครัวหนึ่งบ่ต่ำกว่าห้าคนทุกคนเลยในชนบท
แม่นๆๆ
อ๋อคิดว่าเหงาก็บ่เหงาเนาะ
เออ
เอาหงวกบ่ไอ้ดาวจอกโลนิก
โอ้เหงาได้กลางคืนนี่หมาเห่าตลอดเลยเหรอวะ
แกนะอืม
กลางคืน
มาเฮาตลอดเลยกลางคืนสอง
เออกลางคืนนี่
ทางทางใดส่วนหลายมาเฮาน่ะมันเฮาทางใด
วันนี่เนาะ แถวบ้านนี่เลย
แถวบ้านนี่
แถวบ้านนี้ หรือว่า
เคยลงมาเบิ่งบ่
อ๋อ
ยังไงกอบมันเกี่ยวบ่งวกเดือต่อ
เคยเคยลงมาเบิ่งบ่
เลยเห็นแม่นี่แก
บ่กล้า
มัน ก็บอกอะไรไม่มึงไงบอก
บ่กล้าลงมาเบิ่งเลย
ไงตามลงลงลง
ฮะ
ไงยอปลงมาเลยไอ้ปอ
เออ
อะไรนะเฮ้ยอิหยังนะ
แต่ว่ากลางคืนนี่มีคนมาตบเอ่อ
อืมไงยอปลงใช้บัตรเดิมไปยอปลงไงลูก
ผ้าเฮือนนี่ เออ เขาขอเขาขอกินน้ำแต่เมื่อเปิดประตูแล้วแล้ว
มึงลูกมึงมามันโดน
เขาเขาหนี
ได้ใส่ไหม
เออบ่เห็น โอ้เขาใส่หน้ากาก
มีแต่ใส่หน้ากากเออหน้ากากน้องปูโนปู
อืม โอ้ย
คนลุก
ขนลุกเด้
อืม
อ๋
โอ้ขนลุกเลย
ฮะโอ้โห
คน
คนลุก
โอ้
กลางคืนนี่คนตบประดาน
คนคนลุกคือกัน
เออตบไปเลยตบ
เฮือนมาขอกินน้ำ
อืม
เออพอ
แม่น
มันมันเปิดแหละ
พอ
มันเปิดแล้วบ่เห็น
บ่เห็น
เปิดเปิดโบราณเลยเปิดจำนี่เลย
เอออืม
ให้บัง
เปิดส่ำนี้
เออ
เห็น
แล้ว
บ่เห็น
เห็นคนนะ
บ่เห็น
บ่เห็นคน
บ่เห็น เขาเคยเห็นเสืออยู่อยู่ในหมู่บ้านนี่กลางคืน
โดนละ
มันเข้ามาในหมู่บ้านนี่บ่
กลางคืน
โดย
โดนละ
อืมบ่โดน ประมาณป
ประมาณ
ไอ้มาแล้วเยอะนึกอะไรกัน
ีปีสองพัน
จำให้ยินไหม
ปีสองพันยังวะ
ปล่อยตาย
อ่า
มาเลิกนึกเลิกกูลาวหมดแต่
เคยมีเสือสมิงเข้ามา
ประมาณจักปี
เฮาเฮาเฮาก็ประมาณประมาณสี่ห้าปีประมาณนี้
ในหมู่บ้านคนเลย
โอ้
เออปีสองพันยี่สิบประมาณนี้แหละเออ เขาเห็นเสืออยู่ในหมู่บ้านนี่
โอ้มันเข้ามาในหมู่บ้าน
มาเล่นอ้างมันปงอันเรียกนะ
เขาเขาเห็นกลางคืน
อืมคนนี้เดาเนอะ
ตัวใหญ่บ่
อืม
ไง
โอ้
มันจะมาเตะมาให้น้ำปูน้ำแบงมันตัว
ไฟซ้ายบ่เหี่ยงอ่ะไฟซ้ายบ่เหี่ยง
แม่นเอาไปใช้แล้วลงลงไปเหี่ยวเนาะ
อืมอืมใช่
เออเชียร์กะกลอม
ใช่ไปบุมีเลย
อืมเขาลงไปเหี่ยวแหละ
สีสีหยังเสือเสือดำหรือเสือดาว
ว้า มาได้
หรือเสือลาย
อันนั้นติดตาเข้าบ่
สีเหลืองหั่นแหละสีเสือเสือลายเออ
เสือลายๆเนาะโอ้
ตาเข้าแล้ว
เนี่ยเข้าบ่ในหันน่ะ
นี่โอ
เข้าแล้ว
โดยบ่
้
เพิ่น
เข้า
เจอแต่เจอแต่เตียงชรา
มาแต่ไห้เนาะทุกคน
เจียงเข้า
<coughs> มาแต่ตาก
เข้า
เออตักตักเขา
เข้า
มาได้ตา
ตาเข้า
เออนี่
เข้าเนาะ
ตักเขากับง่ายตัก
ยังมาทันต่ำเลย
โอ้เมื่อเมื่อตากแล้วล่ะตำ
ห้วยเนาะ
อืมอืมอืมต่ำนี่เลย
อยู่นี่บ่ โอ้นี่คก
อืม
คกตำเข่านี่เห็นบ่
ตาก็มีแล้วเนี่ย
โอ้คกตำเข่าแบบดั้งเดิมนี่
เป็น อืม
โอ้เป็นพวกไม้
<laughs> แม่นคกใหม่
อืม คงไม่แล้วเลย
โอ
ตากแล้วมันแห้ง้แล้วก็สิเอามาตำบ่บัดนี้นะ
อืมอืมเออใส่กันนี้
เออเอามาตำนี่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 แบบนี้
อืม
เอามันคือเป็นหู
อืมแบบนี้เลย
เออนี่
เอา
เออในนี้ทุกคนอืม
อืม
นี่คือเพิ่นสิตำข้าวแล้วบ่นี่แต่ว่าบริตำ
สิตำเลยบ่หรือว่าตำมื้ออื่น
มือเลย
เออมื้ออื่น
โอ้ ต้องตำตอนเช้าเนาะ
ยังมาทันเอามาหาตรงยกแปลง
อืมยังบ่ทันแห้ง
ยังทันแห้งเลย
อ่า
มือเลยต่ออีก มือกันบอกคนบอกแดด
คกแบบดั้งเดิมทุกคน
เอ้า
อืม
ตัวเขาว่าเขายังยังคาใจตัวเขาว่าเห็นเสือนี่มัน เท่านี้บ่
อ่ะก็แถวนี้แหละแถวบ้านนี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไป
แหละเขาเห็น
มันทั้งคู่นี่บ่เพื่อนเพื่อนเสือ
จักจัก จักมาแต่ไส
จักแล้ว
เห็นอยู่บ้าน
<laughs> บ่ฮู้แหล้ว
โอ้เสือเนาะยังมีอยู่ที่นี่เนาะ
มันเยื่องกัน
แต่ว่าเห็น
ไปเลย
เห็นกลางคืนนะบางทีก็บ่แม่นเชื้อแต่ว่า
ไปอยู่ ป่า จัก
เออ
อ๋อ
เจอหรือว่ายัง
หรือว่ามันอาจจะเป็นคือที่เขาว่าว่ามันเป็นเสื้อสมิงเนาะมันมันมันกลายร่างได้ทุกคนเปลี่ยนเป็นแบบใดก็ได้เนาะเปลี่ยนเป็น
อืมแม่นๆสีสมิงอืม อา
อืม
คนก็ได้ เปลี่ยนเป็นอิหยังก็ได้เนาะว่าง่ายๆเนาะ
อืม เขาเห็นกลางคืน
ประมาณนี้แหละ เป็นกลางคืน
อืม มีเขา
มันน่าจะเป็นแบบ มันออกเวลา มือยังวะ
เวลามันหิวเอ้า
มือมือมันอยากมันอยากกิน
เออแม่นๆๆอืม
มือมันหิวเนาะ เออ อธิบายให้บ่ถูกเนาะ
โอ้ไก่เป็ดไก่หลายเนาะเออบ่มีเป็ดมีแต่ไก่
อยู่นี่สบายเนาะ
อืม
<laughs>
ได้หมดเลย
อยู่นี่สบายบ่มีบ่มีรถมาเหยียบเนาะ
แม่นๆ
เยือนเอารถเหยียบตลอด
<laughs> โอ้โฮ <chuckles>
เวลาอยู่นี่นะเวลาตอนแรกมาค่ำมานี่ก็จะบ่ได้ลงไปไสบ่ บ่ได้ลงเลยแต่เฮือนนี่
บ่
บ่ได้ลง
อยู่เฮือนเนาะ
อืม
เอ้า
บ่ได้
อันนี้ขออนุญาตถามเด้อขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะแบบเวลาเราอยากไปถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ยถ่ายอยู่เฮือนเลย
บ่
ลง
ลงคือกัน
ลง
เออแต่ว่าคันบ่จำเป็นน่ะก็คือบ่ลงเนาะ
<laughs>
เนาะดูเลย
โอ
อืม้
ก็คือจะบ่ลงจากเฮือนเลยเด้อทุกคน
แม่นๆเวเวลาเวลากลางคืนนี่หมาเห่าตลอดเนาะ
ตามเบิ่งความรู้สึกเราตอนกลางคืนนี่คือความรู้สึกเราตอนเด็กน้อยอะไป
อืม
อืมๆๆ
มาเห่าเด้
แม่น
เออเพราะว่า
ย้านเนาะ
สามสามวันนี้เด้
เวลากลางคืนนี่หมาเห่าตลอดเลยอืมกลางคืนเออทุกคืน
คู่คืนบ่เดี๋ยวนี้ก็ยังเห่าบ่เดี๋ยวนี้กลางคืนกัน
อืมทุกคืนเลยบ่หมาเห่า
โอ้ย
อืม
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็ยังเห่าอยู่บ่
เห่าเลยมือ
เอาไว้เอาลองลองนอนอยู่เนี่ย
มันมีมันมีสิ่งที่แปลกๆใดหมาจึงเห่ามันมีสิ่งที่หมา
เฮ้ย
ยานยังมาก็
เห็นได้
แม่นแม่น
เออ
มันเห็นมันเห็น
เพราะว่ามันเป็น
มันเห็น
ไก่ป่าบ่จ๊ะ
อืมแม่น
อ่า
จัก
มันเป็นบ้านห้างเนาะ
แม่นๆเฮ้ย
แล้วแบบ
เว้าแล้วขนลุกเด้
โอ้
นี่โอ๊ยเนาะ
แบบ
หนาวบ่จ๊ะ
แบบพอ
เขาตบเลยเฮือน
โอ้ข้าวตบ
เขาตบตลอดบ่เพื่อน
ตบบ่มือบ้านนี่เนี่ย
เมื่อวานนี้ก็
อ๋อตบ
อืม
ข้าวตบ
บ่มือเอามาตรงตรานตรายบืนตรา
อืมเมื่อวานมื้อซืน
เออมามือซื่นมือซื่น
เมื่อวานเมื่อซืนนี้
มื้อซืน เออ
มัน
เขาตบมาขอ
มีคนมา
ตบแล้ว
กินน้ำบ่
ตบเฮือนตบเฮือน
เออแม่นๆ
เปิดน้ำเลย
โอ้
เปิด
เอ้าเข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 าว่าว่ากินน้ำแน่เขาว่า
เห็นนั่นแล่นเลย
เขาบ่ว่าบ่
บอกแล้วเขาเอิญเปิดเปิดนะประตูนะ
เออขอกินน้ำเขาว่า
ขอกินน้ำนะ
อา
กินน้ำพอเปิดก็
เปิดอะไรก็ขี่รถจักรไป
เปิดบ่เห็น
จักไปเลย
ขี่รถจักรไปหรือว่าบ่เห็น
อา บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นเลย
เออบ่เห็น
แล้วแบบ
ย่างเลยไปเลย
ในหมู่บ้านนี่มันมีเรื่องหยังที่แบบแปลกๆบ่แบบ
ใส่หน้ากาก
อืม
มันมีเรื่องหยังที่แบบแนวบ่ดีบ่อยู่ในหมู่บ้านมัน
บ่แม่นว่าเขาขี่รถจักรไปแล้ววะ
มีหยังบ่
บ่บ่แม่น
อ้าว
มันหายไปเลยเนาะ
มันไปเลยไปเลย
อืม
ฮ้วย
เอิญไปเลยนะ
คิดว่า
บ่เห็น
หือ
ขี่รถจักรไป
หน้าเลย
อาบ่บ่ได้ขี่รถจักร
โตย อืม
เอาล่ะ
แต่ว่าเขาเปิดประตู
พีกก็พีกแล้วบัดนี้
แล้วโปแซมจับ
เออเขาเปิดประตูแล้วบ่เห็น
ไม่ปลกไงเม
มันหายเลย
หมู่บ้านลึกลับ
เออ
ที่
อา
อืม
แปลกที่สุดทุกคน
อะไรไง
ตอนเฮาเฮาเฮาคิดว่าเราว่าขี่รถจักรก็
อะไรไงปก เกี่ยว
บ่บ่
คือเราบ่จักเนาะเฮา
แม่นเรา
อะไรไง
เราอาจจะบ่เข้าใจ
บ่จักอืม
อะไรเกี่ยวไงแม่น
ภาษาเราซื่อๆ
เราละเออเรา
อะไรไอ้มีเกี่ยว
อ๋อ
บ่เข้าใจภาษา
ไงเรามองไงปกติต่อเรามาไงดีโตอันนี้จำ
เออบ่รู้ว่าเราสิไปเขาสิไป
ย้านแท้ๆ
อ่าทำลายคนในหมู่บ้านบ่หรือว่าเขา
เลยได้เสียนะ
สิไปลักอิหยังก็บ่รู้
นึกไม่แรงเยอะเลยโปะให้ได้เสียนะมีงานบนปลาไหมก็ก็เน่านมนะฮะ
อืม อืมๆๆ อ๋อ
เขาเจ้าใช้ชีวิตในยามกลางคืนก็จะบ่ออกไปไสทุกคนเลย
พอเป็นว่าวิจะเดียนเต้
อืมๆ
เนาะ
เสอมาเลยได้เสียแดนในกลางในเสีย
โอ้ อืมๆ
จะใช้อยู่แต่ในเรือน
เดียวรอปลาไม่อาชีพทุ่ง
อืมๆ
เด็กน้อยก็คือบ่ให้ลงเรือนเลยกลางคืนเนาะ
บ่เนี่ย
โอ้
ไม่ได้เลย
โอ้โฮ
กลางคืนเลย
อืมเอาเอาง่ายๆคือแต่ละคืนนี่ต้องระแวงทุกคืนเนาะ
บอก
แม่นๆทุกคืน
มันคล้ายๆคือกับแบบอ่าเคยเบิ่งตำนานเนาะตำนานที่แบบมีเสือสมิงในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะที่เคยเบิ่งแบบ
แม่นๆ
นี่
เวลากลางคืนนี่จะลงจากเรือนบ่ได้ทุกคนเลยเนาะเพราะว่ามันมีเสือสมิง
อืม
เพ่นพ่านอยู่ในเขตหมู่บ้านเนาะก็
อืม
เวลาเกมาเรากระเพมนึงแก
คล้ายๆกับแบบนั้นแหละ
โอ้ถ้าว่าเชื้อตัวนั้นก็คืออยู่ในหนังเลยได้
เปิดแกมามาเล่นอักต่อ เลยจำมาโต
ใหญ่อีหลีได้
เลยไหมงานแต่กันจ้ะ
เฮ้ย
เลยมาเจ้าจะมาโตมาเฮ็ดตรงแรกมัน
บ่ย้านอีหลีเดะนี่ขนลุก
อืม
คิดว่าเป็นที่
คนชาวบ้านเขาบ่ฮู้ว่าจักมันมาแต่ไสแต่ว่า
อืม อืมมาเตะ
ลงไปเหี่ยวแล้วมีเอ่อมีเสืออยู่ในหมู่บ้าน
เอาแค่ในตองในโฮมในโฮม
โอ้ย
เออ
โอ้
มีแต่บ้านตะแดนจ้ะ
ย
เออบ่ว่าผู้ที่มาตบมาตบเฮือนหันจะเป็นเสือสมิงหัน
มาโดดจวนบ่อันนะแก
แม่น
เออ
ทาง
เพราะว่าเซสมิงเขาว่ามันเป็นแนวใดก็ได้เนาะ
ตรง ไอ้พ่อไม่มาสักต่อ
เออตามที่เราสงสัย
สกายพันธุ์เป็นแนวใดก็ได้
เด็กๆกุศ
อืม
ลานตานั่น
โอ้
ใหญ่ส่ำนั้น
พ่อ
เสือสำนั้น
แดนยืน
เฮ้ ย
ตัวเต้ลัง มันจอก็เขาเต้เห็นนะมาเลยมันอ่างต่อเจ้ามาก็เยอะแต่
เออ
เห็นเห็นเห็น
มาจ้ะ
อืม
บ่หอยตีนมันกลางเว้นนี่บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
หอยตีนก็บ่เห็นอีก
ไอ้มาตี
ลำอะยืงอันเละเละบนห้อมเลย
แล้วมันโฮมันเนอะมาจ้าอัน
บ่เห็นหอยตีนนี่บ่เห็น
เสือก็คือแมวนี่แหละไป
นี่ มาดิเตะกี่มาโฮม
เออ
มันมันเบ้าเลยกระโตมันน่ะมันเห็นเลย
นี่แม่น่ะ เลยจำแต่มาเตะมาเห็นปะแต่แหวนลงมันโปะลัง
เออเขาบ่ฮู้ว่าจักมันมาแต่ไส
อะไรแต่จะคุยบ่งงลังมันเกิดบ่ลำแต่มาเตะแล้วจ้ามาให้ลูกยังแต่ภาษาบ้าน
เออ อืม เออๆๆ
โอ้โ
แต่มันลูก
ๆเออๆๆ
ห
มันละมัดโดตาเปล่าโอเค
เออเมื่อมันเห็นอ่าแสงไฟแล้วมันไปเลย
เรื่องราวของหมู่บ้าน
โอ
นะ
อืม้
อืมนั่นนี่
แปลกที่สุดทุกคน
มาเลยมันอากัน ง่ายจ้ะก็เกี่ยว้มาเลยอา
โอ
เป็นตาย้านขนาดเนาะ
เยอะเลยอา
คันสิเว้า
แต่บนหมดแท้
คันสิเว้ากันคันเสือธรรมชาตินี่มันมันบ่ย้านเนาะคน
เออ มันบ่ย้าน
เออมันบ่ย้านมันคนเสือธรรมชาติ
อืมๆแม่น
อืมจักแล้ว
มันแล่นเข้าไปหาเราได้
ๆๆเออ
คุณลุก
แต่เมื่อเมื่อเห็นเสือแล้วมี
มันเกิดไงไงเกิดเปลี่ยนง่ายก็จ้ามา
มีคนมาตบ
คุณลุกทุกคน
ผาเฮือนอีกแบบนี้อา
หนูทุกไรไม่ติดปะ มันจะปวดลงแล้ว
เออ
โอ้ยปวดลงปวดลงปวดลงงอดอกแกแสงอดอกแก
นี่ เออในนี้น่ะเขาว่า
ก็ย้อนกี่ปวดมามาที่แรงลงมางานบลัดนี่โตลงงานมันดอกน้องน้ำกลองมัน
อืม อืม
บ่ได้โดนซ้ำ
เออ
เวลาปูหมวก
เมื่อวานมื้อซืนนี่เนาะ
บ่เห็นเห็นแต่ตาเนาะใส่หน้ากาก
แม่นๆเมื่อวานเมื่อซืนนี่เห็นแต่ตาเออใส่หน้ากาก
จักหน้ากากจักมันหยังเนาะ
เออบ่ฮู้
ของเดียนไม่ได้
บ่คือหน้าคนเนาะ
เมื่อเมื่อเปิดเปิดประตูเฮือนแล้วหายไปเลยบ่เห็นอืมแต่ว่าได้ยินเขาเว้าเอ่อภาษาคนเปิดประตูเปิดประตูแหน่ขอกินน้ำ
ราบไม่ได้อ่า
เปิดไปบ่เห็น
เมื่อเปิดไปแล้วบ่เห็น
ใส่งอเด้อใส่งอเด้อใส่งอเด้อ
ตัวเฮาเว้า
ออกที่เฮา
เลยปวดปวด
ออกไปที่เฮา
<laughs> ออกว่า
ไป
<laughs> จักโมงเลยดิเบิ่งโมงได้
เออออกไปดิ
ค่ำก็บ่กล้าจักหน่อย
กล้าได้เพราะว่าต้องผ่านภาษาอีกได้ทุกคนเลย
ba giờ hơn ba giờ
เป็นทางที่เฮาออกไป เนาะ
อืมๆสามโมงสี่โมงยังเดี๋ยวนี้
bốn giờ kèm ừ
อ่า
เออ
bốn giờ kèm
เตรียมไป
พอดีแล้วครับ
bốn giờ kèm
เออไป
bốn giờ kèm
เอา
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
ờ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ขอบใจ
được được
ขอบใจหลายๆ
หลายๆมา
ขอบใจ
ừ
อ่า
หักแพงกัน
ที่แบ่งปันความความร้อน
được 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 ừ
เออๆ <laughs> โอ้ยเนาะ
เอา
โอ้ยทุกคนเลย
ไป เอา
ใจพร
ทุกคน
เออนี่แกกุลา
อ่าสำหรับอ่าคลิปในหมู่บ้านนี่ก็ได้
แต่ยากหลงมันได้เสียมี
ฮู้หลายอย่างทุกคน
มอดมือ
เบิ่งทางแม่จะน้อยล่มได้ <laughs> นี่ผู้สาวมาแต่ตากข้าวทุกคน
ให้เขาแบกช่วยบ่ให้เขาแบกช่วย
อองอองซอยป่ะ
เออ
สิอองซอยป่ะ
เอ้าผู้สาวนี่เราผ่านภาษามาผู้เดียวแล้วป่ะ
แม่น
ชิวๆเนาะ ฟังเพลงเฉย
ชิวๆเขาเคยแหละ
เออ
<laughs> เฮานี่บ่ได้
ข่อยบ่ย้านเลยภาษาตัวนี้
<laughs>
ข่อยย้านเจ้าสอง เห็นไผกันนำก้นมาเลยอุ้ย
เอา
นี่เขาจะเห็นเป็นเรือสมิงทุกคน
โอเคทุกคนสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็คือว่าพี่น้อง
ออกมาเป็นภาคเขตหมู่บ้าน เนาะ
อ่า
คือเป็นตาย่านขนาด
เรื่องในหมู่บ้านนี้ก็โอ
ประมาณนี้ทุกคนบอกคุย้กับ
เป็นตาย้านทุกคนอืมตอนกลางคืนนี่มาเห่า
เนาะ คุณ
ทำโยอะไรเงี้ยไม่มันแค่เริ่ม
หมดคืนเลยทุกคน ทุกคืนเนาะ
คลิปนี้บอกคุยสิได้จบเพียงเท่านี้ก่อน
และก็แต่ก่อนนี่มีคนชาวบ้านได้เห็นเสืออยู่ใน
เนาะ มีโอกาสมาเยี่ยมยามครอบครัวของทางนี้อีกแล้ว
หมู่บ้านนี้อ่าเขาได้เห็นเสือและก็ตอนกลางคืนเมื่อเห็นเสือแล้วล่ะ
มันคือแบบว่า เอาผ่านมาอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งแล้วมาออกมาอีกบ้านหนึ่งเนาะ
มีคน มาตบผาเหือนทุกคนอืมเขามาตบผาเหือน
อยู่คนละเรื่องเลยกับ บอนที่เขาอยู่ข้างนอกแล้วมันเป็นแบบ
มาขอกินน้ำและเมื่อเขาคนชาวบ้านเขาเจ้าเปิดประตู
ที่นี่มันมีเสือมี มีหยังเขาเห็นหลายอย่างเลย
และบ่เห็นคน อ่าบัดนี้
มีบ้านฮ้างมีหยัง
แต่มันมีเรื่องหลอนหลายๆอย่างด้วยหมู่บ้านนี้โอ้ย
ผ่านภาษามาได้บานนี่ได้ ก่อนเฮาสิออกไปเฮาต้องผ่านภาษาตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ทุกคน
เฮามาเมื่อกี้ก็มืดแล้วเนาะในภาษาเนาะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป
<laughs>